อ่ะไปดูวันนี้เอาเรื่องดีๆก่อนแล้วกันเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเพราะตอนนี้หลายท่านเองเนี่ยเอาจริงช่วงนี้ฟ้าฝนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะพายุพายุเข้าเนี่ยสุขภาพอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องบอกก่อนเนี่ยนะฮะว่า
ใช่ ค่ะ
DTAC เขาเปิดตัวบริการใจดีใหม่เนี่ยนะฮะแล้วถ้าเอาจริงๆเนี่ยบริการใจดีของ
ใช่ค่ะ
DTAC เนี่ยเขาช่วยเหลือสังคมกันมาช่วยเหลือของผู้ใช้บริการมา
อืม
สิบหก ปีแล้วนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยอันนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนมากๆที่เอามาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
อืม
DTAC เขาเปิดตัวบริการใจดีใหม่ใจดีช่วยค่ายา
อ
หมายืความว่ายังไงใจดีช่วยค่ายาไม่สบายเมื่อไหร่ให้
ม
DTAC ช่วยลดภาระค่ายาได้คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะครับที่ DTAC เนี่ยเขาจัดแคมเปญนี้ขึ้นมาถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงคุณผู้ชมครับเอาง่ายๆเลย
อืม
คือถ้าเราใช้บริการ DTAC เนี่ยนะฮะเขาจะช่วยลดภาระค่ายาโดยลูกค้า
ค่ะ
DTAC ไม่ว่าจะเป็นแบบเติมเงินหรือแบบรายเดือนใช้ใจดีช่วยค่ายาสี่ขั้นตอนง่ายๆสี่ขั้นตอนเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างฝ้าย
ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าหากว่าเริ่มรู้สึกไม่สบายปวดหัวตัวร้อน สามารถค้นหาร้านขายยา ก็คือในเว็บไซต์ของ DTAC ได้เลยไม่ได้มีข้อมูลเฉพาะมือถือ
นี่
แต่ร้านขายยาก็มีด้วย
ซึ่งจะอยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแท็ก
ดี แท็ก
ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช
S แล้วก็ slash ใจดีนะคะ
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูด้วย
ก็จะมี อ่ามีข้อมูล
ถัดมาขั้นตอนที่สองก็คือ
ซื้อคูปองค่ายาค่ะ เป็นคูปองใจดี คือถ้าซื้อในราคานี้แต่สามารถซื้อยาได้ในราคาที่มากกว่าค่ะ
อ๋อยกตัวอย่างเลยสมมุติคูปองห้าสิบเก้าบาทท่านสามารถใช้ซื้อยาได้หนึ่งร้อยบาท
อ่า อืม
คือพอท่านเข้าเว็บปั๊บเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะรู้ว่าร้านขายยาตรงไหนซึ่งเป็นร้านดังๆทั้งนั้นเลยแล้วหลังจากนั้นก็ซื้อคูปองค่ายา
ใช่ค่ะ ใช่
พอซื้อคูปองค่ายาเสร็จรับคูปองค่ายาทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะเพื่อท่านเอา
อืม
เอส เอ็ม เอส ตรงนี้กลับไปยังร้านยาซึ่งร้านยามีร้านอะไรบ้างฝ้าย
ร้าน ก็จะมีร้านยาฟาซิโน ร้านยากรุงเทพนะคะ เบื้องต้น แล้วก็มีร้านยาชั้นนำอื่นๆค่ะ เข้าไปหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์ ว่าร้านไหนเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเรามากที่สุดค่ะ
นี่ คือคุณผู้ชมลองดูทางด้านของ DTAC ใจดีช่วยค่ายาเวลาซื้อคูปองเห็นไหมฮะอย่างเช่นคูปองห้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชมสามารถกดได้ตามเลขถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวลองเข้าเว็บไซต์ได้เนี่ยนะซื้อยาได้หนึ่งร้อยเลยหรือคูปองแปดสิบเก้าบาทใช้ซื้อยาได้สองร้อยบาทคูปองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้ซื้อยาได้สามร้อยบาทคือพูดง่ายๆคือถูกลงเยอะอะถูกไหมฮะ
นี่ นี่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม อา ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยนะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เอส สแลช ใจดีนะคะ
นี่
ก็จะมีข้อมูลนะคะ สำหรับแคมเปญนี้ DTAC ใจดีช่วยค่ายาค่ะ
ซึ่ง DTAC เขาตั้งเป้าหมายขยายไปหนึ่งตำบลหนึ่งร้านยาด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้า DTAC สามารถเข้าถึงร้านยาได้ทั่วถึงทุกพื้นที่ในประเทศไทยที่สำคัญใครกำลังไม่สบายอย่าลืม DTAC
อืม
ใจดีช่วยค่ายาตั้งแต่วันนี้จนถึง
สามสิบ มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะอืม
อ่านี่แหละฮะอะอะไรช่วยเหลือกันได้ช่วงนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าช่วยเหลือกันเนี่ยนะทั้งภาคองค์กรต่างๆ